แจ้งให้ที่ประชุมทราบเพื่อ รับทราบพระบรมราชโองการโปรดเกล้าประกาศแต่งตั้ง รองประธานสภาผู้แทนราษฎร ด้วยได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ประกาศแต่งตั้ง รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง จึงขอเชิญท่านสมาชิกทุกท่านนะครับโปรดยืนขึ้น รับฟังพระบรมราชโองการและขอเชิญท่านเลขาธิการสภา อ่านพระบรมราชโองการครับ
พระบรมราชโองการประกาศ แต่งตั้งรองประธานสภาผู้แทนราษฎร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทร มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า ด้วยนายภราดรปริศนานันทกุลได้ลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง เป็นเหตุให้พ้นจากตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง ตามมาตราหนึ่งร้อยสิบแปดอนุมาตราสองของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ต่อมาในคราวประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่หก สมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมได้ลงมติเลือกนายฉลาดขามช่วงเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองแทนตำแหน่งที่ว่าง อาศัยอำนาจตามความในมาตราหนึ่งร้อยสิบหกของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายฉลาดขามช่วงเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่สิบในรัชกาลปัจจุบันผู้รับสนองพระบรมราชโองการภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี
ครับขอบคุณท่านเลขาครับขอบคุณทุกท่านครับ